สวัสดีค่ะ จุ๋มนะคะ วันนี้ก็มาแบบกระเซาะกระเซิงนะคะ <laughs> ไม่ใช่เป็น <laughs> มาแบบกระเซาะกระเซิงนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะมาเม้าท์มอย วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องผู้หญิงนิดนึงนะคะ เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากนะ เกิดเป็นหญิงเนี่ยก็ต้องดูแลบ้านเรือนให้ดูสะอาดเรียบร้อย อาหารการกิน เสื้อผ้าอาภรณ์ ซักพ่งซักผ้าทำอะไรใช่ไหม แล้วก็ต้องทำงาน เวลาผู้หญิงเนี่ย เวลาเขาเข้าไปอาบน้ำนานๆ เข้าห้องโอฟุโระเนี่ย เวลาเขาอาบน้ำนานๆเนี่ย ก็อย่าว่าเขานะ อย่าไปบอก อย่าไปว่าเขาว่าเขาล้างออก ล้างขดไส้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปว่าเขา ผู้หญิงนะ เวลาเขาเข้าห้องอาบน้ำโอฟุโระเนี่ย เขาก็ต้องไปขัดห้องโอฟุโระ ขัดพื้น ขัดอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน เพราะว่าถ้าไม่ทำช่วงเวลานั้นอ่ะ มันก็จะทำยาก มันก็จะหาเวลาทำยาก คนยุ่งๆ ทำงานยุ่งๆ อย่างเราเนี่ย เวลาอาบน้ำเนี่ยก็ถือโอกาสนั้นก่อนที่จะอาบน้ำเนี่ย ก็ขัดพื้นห้องน้ำ ขัดอะไรไปซะเลย อันไหนมันขัดได้แล้วก็ขัด ไม่ต้องใช้น้ำยาก็ไม่ต้องใช้ไง อันไหนพอที่จะไม่ต้องใช้น้ำยาก็ไม่อยากจะใช้เพราะมันเหม็นใช่ไหม เราก็ขัดห้องน้ำ มันก็จะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าถ้าทำไปวันละเล็กวันละน้อยเนี่ย มันก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาเยอะไง เห็นเขาอาบน้ำนานๆน่ะ เขาไม่ใช่ว่าเขาไปควักขดไส้ออกมาล้างนะคะ เขาทำความสะอาดห้องน้ำก่อน เขาถึงอาบน้ำ แล้วเวลาเขาเข้าห้องส้วมเนี่ย ก็อย่าไปว่าเขาว่าเขาถ่ายออกมาตั้งแต่หลอดอาหารยันกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนี่ย ถ่ายออกมาหมดหรือไง ก็อย่าไปว่าเขาเนี่ย กว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำ กว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาก็ต้องทำความสะอาดห้องส้วมก่อน เพื่อมันจะได้ประหยัดเวลาไง มันมีเวลา มีช่อง มีอะไรที่มันจะเช็ดขัดถูได้ เขาก็จะเช็ด ใช้แอลกอฮอล์เช็ด แล้วก็จะขัดโถส้วมอะไรอย่างเงี้ย อันไหนพอเช็ดได้เขาก็เช็ดไง พอมันเวลา เป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่ไปเข้าห้องส้วมแล้วก็ไปนั่งแหมะลงแล้วก็ถ่ายนะ มันไม่ใช่ มันต้องทำความสะอาดด้วย แล้วเห็นผู้หญิงเนี่ย ว่าเขาไม่แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย พอมีลูกมีเต้าไปไม่แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย ก็อย่าว่าเขาไม่แต่งตัว ไหนจะบอกว่าหน้าไม่สวยมั่ง หน้าเหี่ยว หน้ามีแต่จุดด่างดำขึ้นฝ้ากระเต็มอะไรเงี้ย ก็อย่าไปว่าเขา ที่เขาไม่ใช้เนี่ย เขาก็ต้องเหลือเงินเก็บเงินไว้ให้ลูกเขา เข้าใจไหม เงินเนี่ยมันก็จะมีมาจำกัดจำเขี่ยแหละ จำนวนปริมาณเท่าเนี้ย ผู้หญิงเขาก็ต้องบริหารงานบริหารอะไรให้มัน บริหารเงินให้มันครบถ้วนกระบวนความ ทั้งค่ากินอยู่ ค่าลูก ค่าอะไร ค่าลูกเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยขนมของลูก เสื้อผ้าของลูก ของเล่นของลูก โรงเรียนของลูก อะไรก็ของลูกทั้งนั้นอ่ะ ของแม่มันก็ไม่วนมาสักทีนะคะเพราะมันไปที่ลูกหมดเลยก็ความสวยความงามเนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยถอยลงอ่ะนะคะ มันก็จะไม่เหมือนตอนที่เป็นสาวนะพอมีลูกมีเต้าน่ะ อันก็อย่าไปว่าเขาเลยนะผู้ชายน่ะ เห็นเขาหน้าไม่สวยหน้าไม่อะไรไม่เด้งไม่ perfect อะไรเนี่ย ก็ต้องถามตัวเองนะผู้ชายน่ะถามว่าตัวเองนะให้เงินเขาพอกินพอใช้พอที่จะไปเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูเมียไหมถ้ามันน้อยนี่จำกัดจำเขี่ยเนี่ย ก็ต้องทำใจนั่นแหละนะอะไรที่ความสวยๆงามๆเนี่ย มันจะสวยได้มันก็ต้องมีการบำรุงรักษาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นบ้านเรือนเป็นสิ่งของมีอะไรก็ตามคนก็เหมือนกัน คนจะสวยได้มันก็ต้องมีค่าครีมค่าไปทำเอสตงเอสเต้ค่าไปทำโบถงโบท็อกค่าไปร้อยหมงร้อยไหมอะไรมันก็ต้องมีใช่ไหมแต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้ทำเขาปล่อยตามธรรมชาติหรือก็ไปตามมีตามเกิดตามยถากรรมตามคุณภาพของเงินอ่ะก็ต้องทำใจนะเกิดเป็นผู้หญิงน่ะนะมันก็ต้องอะไรที่มันพอมีครอบครัวเสร็จแล้วมันก็ต้องดูแลครอบครัวดูทุกๆอย่างกว่ามันจะวนมาถึงตัวเองเนี่ยมันก็เป็นอันดับสุดท้ายไงนะ แล้วก็เห็นผู้หญิงเขาไม่ใส่เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเขาไม่ใส่เสื้อผ้า ผมเผ้าก็ไม่ตัดให้มันสวยไม่ไปเซ็ตไปทรงไปอะไรไปย้อมอะไรเงี้ยก็จะไปว่าเขาเลยเขาอะก็จะต้องซื้อเสื้อผ้าให้ลูก ซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับลูกเนี่ยมันต้องซื้อไงเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าสวยๆมันจะไม่วนมาหาแม่แล้วมันจะวนไปหาลูกก่อน นะถ้าลูกยังไม่ครบไม่พร้อมไม่พอเนี่ยก็ต้องให้ลูกก่อนไหนจะพวกเรื่องการศึกษาค่าเรียนค่าอะไรเงี้ยเห็นหนังสือดีๆก็อยากจะซื้อให้ลูก มันก็เลยไม่วนมาหาแม่สักทีนะ นะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็พวกอาหารการกินอย่างเงี้ย อาหารการกินอ่ะคนเป็นผัวเนี่ยก็อยากกินสเต็กอยากกินน้องกินเนื้อวะกงวะกิวอะไรอย่างเงี้ยเนื้อวัวราคาหรูๆแพงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินปริมาณเงินน่ะนะคะว่าเราน่ะมีให้เขามากน้อยแค่ไหนค่าอาหารน่ะ ถ้ามีให้น้อยมันก็จะไปกินว่ากงวากิวจะไปกินเนื้อสเต็กมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องจัดสรรกันตามเงินที่มีอ่ะนะเรื่องกินนะเรื่องใหญ่นะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องกินทุกวันถ้างบเราน้อยเงินเราน้อยค่าใช้จ่ายรายเดือนเราน้อย ค่ากินเราน้อยเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนที่ทำงานเยอะที่สุดผู้ชายฉันทำงานเยอะที่สุดฉันจะต้องได้กินไอ้ที่มันดีที่สุดฉันอยากกินเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่อยากกินอะไรต้องได้กินแต่ส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็ต้องจัดสรรปันส่วนนะมีเงินเท่าเนี้ยเขาก็ต้องใช้ให้มันค่ากับข้าวให้ต้องใช้ให้มันครบทั้งเดือนเนี่ยต้องอยู่ให้ได้ต้องใช้ให้มันพออะไรเงี้ยเขาก็ต้องคิดสระตะมันก็จะซื้อได้เท่านี้แหละเพราะมันต้องกินทุกวันคนเรามันต้องกินทุกวันวันละ3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อก็แล้วแต่คนจะกินนะกินมากกินน้อยบางคนกินเยอะ บางคนกินน้อยบางคนกินเยอะเนี่ยอยู่ก็เปลือง กินเยอะไปมันก็เปลืองนะคะ ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการกินอ่ะ มันเป็นน้ำซึมบ่อทรายอ่ะมันก็ไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยแล้วมันก็เป็นเงินเยอะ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 เองอ่ะนะ ถ้าเราอยากประหยัดอดออมก็ต้อง ช่วยกันประหยัดนะคะอะไรที่มันฟุ่มเฟือยมากเราก็ไม่ต้องไปซื้อไงก็ถ้าผู้ชายเนี่ยไม่พูดมากไม่ปากมากไม่กินยากอยู่ยากนะบ้านนั้นอ่ะจะสบายบ้านนั้นอ่ะจะมีเงินเหลือเก็บเยอะมันจะบอกให้นะเพราะว่าถ้า คนที่เป็นคนในครอบครัวเนี่ยโอ้โหฉันกินไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้เบื่อแล้วเอาของดีมาให้กินหน่อยเงี้ย คนที่เขาไปซื้อกับข้าวคนที่เขาบริหารเงินคนที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะเหนื่อยแหละมันจะชักหน้าไม่ถึงหลังชักหลังไม่ถึงหน้านะอยากจะกินพิซซ่าอยากจะกินอาหารที่มันแพงๆอ่ะที่อาหารที่มันราคาไม่ใช่ปกติธรรมดาเนี่ยอยากกินวากิวอยากกินเนื้อญี่ปุ่นเนื้อแบบโคคิวฮิงพวกอะไรพวกนั้นอ่ะ พวกเนี้ยมันแพงเราก็ได้แต่มองเอาแล้วกันนะเวลาไปซื้อของนะซูเปอร์น่ะ ก็เอาที่มันของที่มันไม่ต้องแพงมากก็ได้สารอาหารครบถ้วนโปรตีนอะไรเงี้ยเนื้อก็อาจจะไม่ใช่เนื้อแบบหรูหราหมาเห่ามาก ก็ได้ใช่ไหมอยู่ได้ไม่ตายใช่ไหมคนเราเนี่ยมันอยู่มันเปลืองเพราะความฟุ่มเฟือยนี่แหละถ้าไม่ฟุ่มเฟือยนะมันก็จะไม่ลำบากนะคนเรานะ เนี่ยค่ะก็ต้องเข้าใจคนที่เขาเป็นผู้หญิงที่เขาเป็นคนทำกับข้าวให้กินด้วยนะคะ แล้วก็ อะไรที่ ผู้หญิงอ่ะมันมีเรื่องให้ทำเยอะมันก็อาจจะมีอะไรที่ทำอะไรผิดพลาดหลงหลงลืมลืมมั่งก็ต้องให้อภัยกันนะคะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะ ทำงานตั้งแต่ตื่นงานที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้หรอกงานบ้านอะไรพวกนั้นอ่ะมันต้องทำอ่ะ จนกว่าลูกจะนอนถ้าลูกยังเล็กๆอยู่นะคะก็ต้องดูแลลูกจนกว่าลูกจะเข้านอนตัวเองถึงจะได้เข้านอนอาชีพแม่เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องทำตลอด24ชั่วโมงนะ <laughs> นะก็ผู้ชายเนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจด้วยนะคะว่าผู้หญิงเนี่ย ถึงเขาจะทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อะไรมากมายไม่ใช่คนหาเงินเข้าบ้านเนี่ย ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยงานที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้มันเป็นงานที่น่าเบื่อนะคะผู้หญิงเองก็ไม่อยากจะทำหรอกพวกงานบ้านเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดรายได้อย่างทำกับข้าวเนี่ยทำเยอะไปก็เปลืองเงินอีกนะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ว่าจะสั่ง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 เอาเธอจะต้องสวยเธอต้อง perfect เธอจะต้องทำอะไรให้มันรีบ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 เร่งเร่งไม่เสียเวลาไม่โอ้เออะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องเข้าใจผู้หญิงเขาด้วยนะว่าเขามีอะไรที่จะต้องทำเยอะนะ บางเรื่องบางอย่างน่ะเขาอย่าหาว่าเขาทำชงทำช้าน่ะบางครั้งเขาก็ต้องทำความสะอาดกวาดบ้านถูบ้านดูดฝุ่นอะไรเงี้ย นะ คนเป็นผู้ชายเนี่ยก็ผู้ชายนะกลับเข้ามาบ้านก็ไม่ทำอะไรแล้วไงเออแต่ถ้ามันก็จะมีส่วนน้อยแหละที่ทำกับข้าวให้เมียกิน แต่คนส่วนมากมันก็ไม่ทำหรอกผู้ชายไทยผู้ชายญี่ปุ่นนั่นแหละไม่ก็ทำหรอกเออกลับมาบ้านก็คือมานั่งรอกินนั่นแหละเพราะเป็นหน้าที่ผู้หญิงที่ต้องทำเออนะ อย่างเมียไม่สวยเมียไม่เด้งหุ่นไม่เด้งหุ่นไม่ฟิตไม่ฟัดไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเวลาอยู่กันไปนานๆมันก็ต้องแก่ไปตามสภาพแหละมันไม่มีอะไรฟิตไปข้างหน้าหรอกมันก็มีแต่หลวมมีแต่พังมีแต่ทรุดโทรมชีวิตคนเรา มันมีแต่ความเสื่อมไงเออจะให้มันฟิตมันอะไรเหมือนเด็กวัยอ้อๆเด็กวัย16 17มันก็ไม่ใช่เออมันจะหลวมบ้างอะไรบ้างคุณก็พลิกแพลงเอาแล้วกันนะผู้ชายนี่อย่าบ่นมากเออเรื่องอย่างเงี้ยเออถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปหากินนอกบ้านเลยเออช่วยกันประหยัดช่วยกันทำมาหากินนะ แล้วก็ผู้ชายที่ทำงานเยอะเนี่ย มันจะไม่ค่อยอะไรเรื่องพวกนั้นหรอกเรื่องกิจกรรมพวกนั้นอ่ะแต่ผู้ชายทำงานน้อยๆเนี่ย ทำงานไม่เหนื่อยไม่หนักน่ะมันจะชอบทำพวกเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยนะ ผู้หญิงอาจจะเหนื่อยอาจจะอะไรอาจจะปฏิเสธบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ฟิตไม่อะไรไม่เหมือนสมัยเป็นสาวๆเนี่ยก็ต้องใช้กันไปตามสภาพนะคะเออคนเรามันอยู่ด้วยความเสื่อมไงจะให้มันฟิตปั๋งไปข้างหน้ามันไปไม่ได้นะมันแก่ไปไปเรื่อยๆแก่วันมินวันจะแก่ตัวนะ ของทุกอย่างในโลกเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะ ฟิตไปข้างหน้าไงมันมีแต่จะหลวมมีแต่พังมีแต่เสื่อมก็ต้องใช้กันไปตามสภาพนะก็เข้าใจตามนี้นะ <laughs> นะแล้วก็ ผู้หญิงทำกับข้าวไม่อร่อยอย่างเงี้ย ก็อย่าบ่นมากถ้าไม่ถูกใจให้ทำเองนะคะคุณผู้ชาย ผู้หญิงเขาก็บางผู้หญิงนะเขาจะกินกับข้าวรสจืดๆหน่อยแต่ผู้ชายจะกินกับข้าวรสเข้มๆรสเค็มๆรสแรงๆหน่อยอ่ะมันก็จะต่างกันนะผู้หญิงเขาก็ต้องทำเขาต้องดูแลสุขภาพเขาด้วยกินรสจืดๆแล้วก็ทำเผื่อลูกเพื่อรสชาติจืดๆก็ต้องถ้าคุณไม่พอผู้ชายคุณไม่พอคุณก็ใส่โชยุใส่น้ำปลาใส่อะไรพริกปรุงเพิ่มเองแล้วกันเพราะว่าเวลาทำกับข้าวก็ต้องทำให้รสชาติมันจืดๆไว้มันจะดีต่อสุขภาพในวันข้างหน้านะคะ นะ ก็ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ อย่างเราเนี่ยมาอยู่ต่างประเทศมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเงี้ยก็อยากจะให้ ผัวคนญี่ปุ่นเนี่ยเข้าใจบ้างนะคะว่าเราผสมภาษาเนี่ยเราก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่นไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรานะคะบางอย่างมันก็อาจจะไม่เข้าใจบางอย่างมันก็ จะไม่เข้าใจก็อยากจะให้ คนญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ใช้ภาษาพูดง่ายๆกับเรามั่งอะไรเงี้ยเออแล้วก็พูดให้ชัดถ้อยชัดคำไม่ใช่พูดอู้อี้อู้อี้อยู่ในนุ่นหลอดลมนู่นน่ะเออนะเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเฮ้ยฮะฮะอะไรนะอะไรเงี้ยนะพูดก็อยากจะเวลาพูดกันอ่ะนะพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำพูดให้มันเสียงดังฟังชัดไม่ใช่อู้อี้อู้อี้อู้อี้อยู่ในลำคอน่ะมันฟังไม่รู้เรื่องนะแล้วก็ผสมภาษาเนี่ยอยากจะให้เราพูดอยากจะให้เราอ่านเราเขียนได้เหมือนคนญี่ปุ่นแม่งมันจะเป็นไปได้ยังไงก็เราไม่ได้เรียนมานะ เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามเราก็พยายามเรียนอยู่ทุกวันทุกวันนั่นแหละแต่บางอย่างมันก็ ไม่ลึกซึ้งเหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะเออคนญี่ปุ่นแม่งเรียนมาตั้งแต่อ้อนแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่อยู่ในท้องแม่หนุนฟังภาษาญี่ปุ่นอ่ะเออแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนญี่ปุ่น อ่านพูดฟังพูดอ่านเขียนอะไรมันก็ได้หมดใช่ไหมเรามาเรียนเอาตอนแก่แม่ง27 28นะ กว่าจะเข้าสมองแต่ละคำแต่ละอย่างมันก็ใช้เวลาไงเอออ่านก็ไม่ออกอีกนะก็ เราก็พยายาม อ่ะก็พยายามเรียนพยายามที่จะเรียนเรียนเรียนให้มันได้เท่าที่มันจะทำได้เนี่ยเท่าที่สมองอันน้อยนิดอันรีบๆฝ่อๆของข้าพเจ้านี่จะเรียนได้นะก็ นะมันก็มีความกดดันหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศด้วยอ่ะฮะยิ่งเป็นผัวญี่ปุ่นเนี่ย มันก็ความฝันความหวังก็อยากจะให้เหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะเออเรามันก็คนต่างชาติต่างด้าวนะเราก็ เอาตามที่เราทำได้เออนะแน่ถ้าเราทนไม่ไหวด่ามาก็ด่าตอบเออก็สวนกลับเลยถ้าเรื่องด่าที่ถนัดนะก็เนี่ยค่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละการใช้ชีวิต ชีวิตคู่ชีวิตผู้ชายผู้หญิงอ่ะไม่ว่าจะเป็นคู่ไทยไทยหรือว่าคู่ไทยญี่ปุ่นญี่ปุ่นไทยอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็มีปัญหากันด้วยทั้งนั้นแหละแต่ก็อยากจะให้ ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงบ้างคนส่วนผู้หญิงก็พยายามจะเข้าใจผู้ชายนะคะอะไรอะไรฉันก็จะพยายามจะเข้าใจทั้งเพื่อความ ปรองดองเป็นหนึ่งอันเดียวกันในครอบครัวแล้วเพื่อลูกของเราอะไรประมาณนี้นะก็ พยายามทำทุกวันให้มันเป็นวันที่ดีๆนะคะถ้ามีอะไรก็ถ้ามีอะไรหนักหนาสาหัสมีหนักหนักอกหนักใจก็เม้นต์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวจะมาตอบ <laughs> หรือไม่ก็ส่ง inbox ไปที่ Facebook นะคะจุ๋มแจแปน จุ๋มภาษาไทยนะจุ๋มแจแปน ก็นะไปสมัครไป add เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันได้นะคะคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินนะคะเงินนี่ไม่มีนะคะ <laughs> นะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันเป็นเพศที่จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะเพราะเราคู่กันผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายมันเป็นอะไรที่คู่กันเกื้อกูลกันกัดกันมองคนละมุมเพราะว่าเราต่างกันไงเราถึงต้องมาอยู่ด้วยกันมันก็จะได้เกื้อกูลกันไงนะก็ต้องเข้าใจผู้หญิงด้วยนะคะผู้ชายก็ ขอให้เข้าใจผู้หญิงเยอะๆนะคะเพราะผู้หญิงเขาก็พยายามทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อลูกเต้าทำเพื่อครอบครัวทุกอย่างนั่นแหละทำเท่าที่เขาทำได้นั่นแหละนะ ก็มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยแล้วก็เกื้อกูลกันนะคะผู้หญิง ที่ ผู้หญิงที่จริงใจก็อาจจะปากไม่หวานพูดไม่หวานนะคะผู้หญิงที่ อาจจะปากไม่หวานอาจจะ พูดไม่ถูกอกถูกใจพูดห้วนๆพูดอะไรมั่งก็ต้องนะอันนั้นก็คือเป็นเรื่องเป็นความจริงใจความอะไรที่เขามีให้ผู้ชายนะคุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะก็ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นของคู่กันนะคะก็ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันลิ้นกับฟันก็เป็นของคู่กันนะคะโอทางไงนี่ก็ต้องดูแลแล้วก็ ในส่วนที่มันเหมือนกันแล้ว ก็ มันก็มีไง ส่วนที่มันต่างกันเราก็ต้องสงวนตรงนั้นไว้นะคะ ก็ต้องเข้าใจเขาด้วย แต่ส่วนผู้หญิงนะ พอมีลูกมีเต้าแล้วทุกอย่างมันก็จะทุ่มเทไปที่ลูก มันอาจจะไม่ทุ่มเทไปที่ผัวนะคะ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ก็ทุ่มเทไปที่ลูกแล้วก็ทำงานเพื่อลูกนะ ก็ต้องอะไรมันก็อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็มันก็จะเป็นลักษณะทางธรรมชาติของผู้หญิง ก็อยากจะให้ผู้ชายเข้าใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หยุดการบ่นไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ